ทำไมเขาถึงพาวิ่งอย่างนั้น ปอเอ้ย ไหนแม่ดูตรงไหนหนูเจ็บตรงไหนบ้างลูก ทำไมแม่พาวิ่งอย่างนี้ล่ะ นี่นะคะโอ้ยนี่รอยถลอก เด็กหญิงปอ มืดมากเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ หาน้องโอปอนะคะโอปอ ปอเอ้ย ไงลูก ไงลูก เมื่อวานแม่พาวิ่งเหรอลูก แม่ไพลินพาวิ่งเหรอลูก โอ้ยแม่ไพลินเป็นไรเมื่อวานเฮ้อ แม่พาลูกวิ่งเฮ้อ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะคะอยู่บ้าน เป็นไงลูกเหนื่อยไหมเมื่อวานแม่พาวิ่งฮะ โอ้คนเก่งคนเก่งคนเก่ง เหนื่อยไหมลูก เนี่ยนะคะโอ้เป็นรอย หูถลอกเลย ไหนดูซิดูซิ ดูหูหน่อยลูกไหนหนูเจ็บไหมลูกไหนแม่ดูหูก่อนโอ้ยเก่งจังเลยขึ้น นี่แหละค่ะเป็นรอยถลอกที่หู เมื่อวานแม่ไพลินพาหนูวิ่งอ่ะเป็นแผลนิดนึง พ่อนกก็ ตกช้างนะคะเมื่อวาน ก็เคล็ดขัดยอกนิดหน่อยเนาะปวดแขน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทำไมเขาถึงพาวิ่งอย่างนั้น ปอเอ้ย ไหนแม่ดูตรงไหนหนูเจ็บตรงไหนบ้างลูก ทำไมแม่พาวิ่งอย่างนี้ล่ะ นี่นะคะโอ้ยนี่รอยถลอกเลยนี่ เจ็บไหมลูกเจ็บตรงไหนไหม เดี๋ยวแม่ดูหน่อยซิว่ามีตรงแผลตรงไหนไหม ดูดิถลอกเลยเนี่ย พาลูกวิ่งทำไมเมื่อวานเนี่ยไพลิน ตรงไหนอีกเดี๋ยวแม่ดูหน่อยซิหนูเจ็บตรงไหนไหม ปอหนูเจ็บตรงไหนไหมลูก หนูพูดไม่ได้อะเนาะหนูเจ็บตรงไหนเนี่ย มีที่ถลอกที่หนึ่งนะคะคือที่หู ไงลูก แม่ไพลินพาวิ่งเหรอลูก มาหาแม่มาเลยมาเลยมาเลยหาแม่ปุ้ยเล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 ย มาลูกมาโอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญโอปอ คุณแม่พาวิ่งนะคะเมื่อวาน ตอนเย็นๆนะคะพ่อนกพาไปกินน้ำแล้วก็จะพาเดินออกกำลังกายก็ ไม่รู้เขาตกใจอะไรพาลูกเขาวิ่ง ดีนะไม่เป็นไรมากพ่อนกก็ตกช้างอะค่ะเมื่อวาน ยังปวดที่แขนอยู่นะคะดีแขนไม่หัก โยกใหญ่โยกใหญ่ ทราบข่าวปุ้ยก็เลย มาดูน้องโอปอว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเมื่อวานแม่พาวิ่ง ก็จะมีรอยถลอกที่หูนะคะ มีเป็นแผลนิดหน่อย เช็คดูแล้วก็ไม่เป็นไรมากเนาะ เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินไม่ต้องสะกิดเดี๋ยวให้กินแน่นอน โอ้ยเก่งจังเลยลูกหนูไม่เจ็บละมั้งอย่างนั้นน่ะหนูเล่นได้ <laughs> ดูตาโต ตาใสกิ๊กเลย ไงคะ ไงลูก โอ้อยากเล่นกับแม่อยากเล่นกับแม่ใช่ไหม ไพเลน ไพเลนเลยไพเลน ไพเลน โยกใหญ่เลย เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินใจเย็นๆ มาดูโอปอก่อนแป๊บนึงว่าหนูเจ็บไหมเนี่ยปอเนี่ย ปอเอ้ย เป็นไงลูก <laughs> เอาเล่นกับแม่ก่อนมาเล่นกับแม่ก่อนให้แม่ชื่นใจก่อนโอ้ยดูเล่นดิน มาเร็ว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  เร็วเร็วเร็วคนเก่งเร็วเร็วเร็ว ไหนดูมือดูมือดูมือน้อยๆก่อนแล้ว <laughs> อาย ไม่เป็นไรละมั่งเนี่ยโอ้ยเหาตัวเบ้อเริ่มเลย มีเหาด้วยนะคะ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเอาเหาออกก่อนแล้ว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 โอ้ยมันเก่งของแม่ แน่ แน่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  ได้ยินเสียงรถนะคะได้ยินเสียงรถ นิ่งเลยปึ๊บ ปอเอ้ย เขาเรียกเขาทุกวันอะค่ะ เรียกชื่อเขาทุกวันเขาก็จะรู้จักชื่อเขานะ ปอเอ้ยปอ <laughs> มีการหันมามองปอเอ้ยปอ